ภูเขาแผ่นดินสุดช้ำ ต้นไม้สายน้ำกลับเสื่อมสลายแหล่งที่เคย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับเนื้อหาสาระดีๆในรายการต่อจากสัปดาห์ที่แล้ว ทางรายการนั้นได้พาคุณผู้ชมนั้นไปชมเรื่องราวของการสำนึกอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนตลอดไปที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่อุทยานแห่งชาติเขาสก และเรื่องราวคราวนั้นอาจสร้างความประทับใจให้กับคุณผู้ชมหลายๆคนกับความสวยงามของธรรมชาติที่นั่น และครั้งนี้เราจะลองไปดูการจัดการดูแลรักษาป่าชายเลนกันบ้างนะครับ
ช้ำ ต้นไม้สายน้ำกลับเสื่อมสลายแหล่งที่เคยสมบูรณ์ก็กลาย เหมือนมีเงา
สวัสดีค่ะ รายการคิดดีทำดีเรายังคงอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี หลังจากที่เราได้ไปชมการพัฒนาและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมที่เขื่อนราชประภาหรือว่าที่เขื่อนเชี่ยวหลานกันแล้วนะคะ ในตอนนี้เราจะพาไปชมการอนุรักษ์ป่าชายเลนกันบ้างค่ะ ซึ่งเราก็ยังคงอยู่กับคุณเชนเหมือนเดิมค่ะ สวัสดีค่ะคุณเชน
ดีครับ
วันนี้คุณเชนจะพาทางรายการเราไปชมป่าชายเลนที่ไหนคะ
ที่ตำบลลีเล็ดอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
ที่ตำบลลีเล็ด
ครับผมที่เนี่ย
ที่นี่มันมีความสำคัญยังไงคะ
ครับ มันเป็นตัวอย่างของการฟื้นฟูภาวะนิเวศของป่าชายเลนเป็นแหล่งเรียนรู้เรียนของชุมชนที่นี่นะครับแล้วก็ชุมชนต่างๆที่เข้ามาเรียนรู้ในเรื่องของการอนุรักษ์ป่าชายเลน
อื ม
ซึ่งส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตโดยตรงของชาวประมงที่นี่นะคืรับ
ค่ะ อ ม ค่ะ
ได้ดำเนินการในการฟื้นฟูอนุรักษ์ป่าชายเลนเพื่อความอุดมสมบูรณ์ของอ่าวบ้านดอนซึ่งเป็นแหล่งผลิตอาหารที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย
ภูเขาแผ่นดินสุดงาม ต้นไม้สายน้ำกลับแพร่ขยายชุ่มช่ำเย็นทั้งใจและกาย นั่นคือจุดหมายพออยู่พอกินกี่หนาวกี่ร้อนกี่ฝน คนไทย
พอพูดถึงการ
แล้วการทำประมงที่ไม่ถูกต้องทั้งหลายเนี่ยนะครับทำให้สัตว์น้ำลดน้อยถอยลง
ค่ะ
แล้วก็เป็นผลที่ชาวบ้านเองก็มีความสำนึก ออกมาร่วมกันต่อสู้ร่วมมากันกระทำเพื่อที่จะอนุรักษ์ป่าชายเลนให้เกิดขึ้นมีท่านกำนันมีท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลลีเล็ด
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่เขาจะให้ความรู้กับเราในเรื่องนี้ได้ดี
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ
เอาเป็นว่านะตอนนี้เราไปชมป่าชายเลนที่เป็นตัวอย่างระดับประเทศกันเลยค่ะ
ครับ
แผ่นดินสุดงาม
ไปค่ะ
ต้นไม้สายน้ำกลับแปลขยายชุ่มช่ำเย็นทั้งใจและกาย นั่นคือจุดหมายพออยู่พอกิน
ตอนนี้ค่ะเราก็มาพูดคุยนะคะกับทางกำนันประเสริฐชันจุกรกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตั้งแต่เรานั่งเรือมาเนี่ยจะเห็นว่าป่าที่นี่เนี่ยสมบูรณ์แบบมากๆเลย คือก่อนที่จะเป็นได้ถึงขนาดนี้ค่ะ ในอดีตเป็นยังไงมาก่อนคะ
ครับจริงๆนะครับในอดีตก็สมบูรณ์นะครับแต่ว่าเนื่องจากอาจจะเป็นเพราะว่า ชาวบ้านนะครับชาวบ้านที่เรียกว่าตัดไม้ทำลายป่าก็มีนะครับแล้วก็บางส่วนก็อาจจะใช้เครื่องมือประมงประเภทที่ไม่ถูกต้องโดยกฎหมายซึ่งมาทำลายต้นไม้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าเจอวิกฤตน้ำเรียกว่าวิกฤตน้ำวิกฤตทรัพยากรนะครับทำให้พวกเราต้องหันหน้านะครับเข้ามาดูแลในเรื่องของการใช้ทรัพยากรป่าอย่างถูกวิธีนะครับแล้วก็หลังจากปี
อืม ค่ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นต้นมานะครับพวกเรารวมตัวกันกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ผู้ช่วยสารวัตรอบต.ต่างๆนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับทั้งหมดนะครับ ร่วมมือกันแล้วก็ช่วยกันดูแลในส่วนของชาวบ้านนะครับพยายามที่จะสร้างอาสาสมัครนะครับเพื่อที่จะให้อาสาสมัครดูแลป่านะครับในส่วนของเจ้าหน้าที่อย่างเช่นสถานีพัฒนาทรัพยากรป่าเลนนะครับณวันนี้เขาต้องมาดูแลนะครับผู้นำนะครับที่จะสร้างเขาเรียกสร้างกระบวนการเรียนรู้ให้คนในชุมชนรู้ให้ได้นะครับว่าวันนี้การตัดไม้ทำลายป่าเนี่ยมันไม่มันผิด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วิถีชีวิตที่ผิดๆคุณต้องหยุดนะครับแล้วก็นอกเหนือจากการตัดไม้ทำลายป่า
อื ม
ที่ผ่านมานะครับก็คือจะมีเรือประมงนะครับเรียกว่าเรือประมงผิดกฎหมายนะครับซึ่งเรือประมงผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับจะเป็นเครื่องมือประเภททำลายล้างพันธุ์สัตว์น้ำและก็นอกเหนือจาก
ค่ะ โอ้
ทำลายล้างพันธุ์สัตว์น้ำนะครับเครื่องมือประมงบางประเภทอย่างเช่นอวนรุนอวนลากนะครับพวกนี้ก็จะไปทำลายต้นไม้เวลาน้ำขึ้นเนี่ยเรือต่างๆนะครับก็เข้ามากระทำการบริเวณป่าชายเลนนะครับเพราะนั้นต้นไม้นะครับต้นเล็กๆที่มันเกิดขึ้นมาเมื่อเจออวนรุนอวนลากพวกนี้มันก็ตายหมด
ค่ะ อืม
นะในขณะนี้เราปักนะครับไว้เป็นเขตอนุรักษ์พิเศษนะครับ
อืม
ไม่ให้เรือที่มีผลกระทบกับต้นไม้เข้ามาในเขตพื้นที่เด็ดขาดนะครับแล้วก็
จากการอนุรักษ์ป่าชายเลน ส่งผลให้พืชพันธุ์สัตว์น้ำต่างๆที่เคยอาศัยอยู่ ได้กลับคืนมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง และชุมชนยังเกิดความสำนึกดี ที่จะร่วมมือกันดูแลรักษาป่าชายเลนเอาไว้ ให้เป็นสมบัติของโลกนี้ต่อไปได้นานที่สุดค่ะ
ชีวิตของเรานั้นก็คือกระบวนการแก้ปัญหา เราเกิดมานั้นมีปัญหาให้แก้ตลอดเวลา เช่น ตื่นมาก็ต้องเข้าห้องน้ำล้างหน้าล้างตาเข้าห้องน้ำอาบน้ำเสร็จแล้วก็มีปัญหา คือต้องกินข้าว กินข้าวเสร็จแล้วก็ต้องไปทำงาน ไปทำงานก็ต้องเจอรถติด เจอรถติดก็ต้องแก้ปัญหา เข้าไปในที่ทำงานก็มีปัญหาโน่นนี่นั่นให้ต้องแก้ กว่าจะฝ่าฟันรถติดกลับมาถึงบ้านอีก ก็ต้องแก้ปัญหา สรุปแล้วเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยชีวิตของเราคือกระบวนการลุกขึ้นมาแก้ปัญหาทั้งหมดทั้งสิ้น ปัญหาอย่างนี้แหละทำให้คนธรรมดานั้นเกิดความท้อแท้แต่สำหรับผู้มีปัญญาเขาจะลุกขึ้นมาแก้ไข พระพุทธองค์เคยตรัสเอาไว้ว่าความทุกข์นั้นเป็นสิ่งที่ประเสริฐมากเพราะเมื่อความทุกข์เกิดขึ้นมาแล้วทำให้เราเรียนรู้ที่จะแสวงหาวิธีดับทุกข์ ดังนั้นในทางพุทธศาสนาเนี่ยท่านจึงบอกว่าอย่าไปกลัวทุกข์เพราะความทุกข์อยู่ที่ไหนธรรมะก็อยู่ที่นั่น คนทุกคนก็เหมือนกันถ้าวางท่าทีว่าปัญหาไม่ใช่สิ่งน่ากลัวความทุกข์ไม่ใช่สิ่งน่ากลัวเพราะความทุกข์ก็ดีปัญหาก็ดีเกิดขึ้นมาเพื่อแบ่งปันประสบการณ์ชีวิตให้กับเรานั้นเราไม่ควรจะไปกลัวปัญหาเพราะปัญหาเกิดขึ้นมาก็เพื่อมอบปรีชาญาณแห่งการเข้าใจชีวิตอย่างลึกซึ้งให้กับเราทุกๆครั้งที่ปัญหาเกิดขึ้นมาควรจะบอกตัวเองเสมอว่าปัญหาเกิดขึ้นมาก็เพื่อพัฒนาตัวฉัน ไม่ เวลาเกิดปัญหาขึ้นมาก็บอกตัวเองว่าปัญหานั้นน่ะทำให้คนธรรมดาท้อ แต่ไม่สามารถทำให้ผู้มีปัญญาท้อได้ถ้าวางใจไว้อย่างนี้เสมอยิ่งมีปัญหาก็ยิ่งพัฒนาตัวเรานั่นเอง
ร้ายทำลายเนื้อดินไหลหนาวไหลร้อนไหล
และตรงนี้เนี่ยเป็นป่าที่สมบูรณ์แล้วแน่นอนจะต้องเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยต้องมีผู้คนมาท่องเที่ยวกันเยอะเลย
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่เขาชอบอะไรกันคะ
เด่นที่สุดก็คือการท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะครับปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เราจะตั้งกลุ่มเรียกว่ากลุ่มชุมชนลีเล็ดนำเที่ยวเพื่อการอนุรักษ์นะครับเราไม่ได้หวังที่จะให้การท่องเที่ยวเป็นรายได้สำหรับชุมชนนะครับ แต่เราหวังที่จะให้การท่องเที่ยวเนี่ยเป็นเครื่องมือนะครับเป็นเครื่องมือเป็นกระแสเป็นกุศโลบาย ให้คนเนี่ยรู้จักการอนุรักษ์
ค่ะ
นะครับการอนุรักษ์ไม่ได้อนุรักษ์และไม่ได้ใช้นะครับอนุรักษ์เพื่อใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ
ค่ะ
การท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ยครับ ช่วยชุมชนลีเล็ดได้มากนะครับเพราะว่าเวลามีนักท่องเที่ยวนะครับเราก็จะใช้เรือชาวบ้านนะครับจากอดีตนะครับเรือประมงพื้นบ้านไม่เคยมีรายได้กับการท่องเที่ยวนะครับณวันนี้นะครับเรือประมงพื้นบ้าน ล้างเรือให้สะอาดแล้วก็มารับนักท่องเที่ยวนะครับเรียกว่าทำกิจกรรมอย่างต่อเนื่องนะครับเมื่อทำกิจกรรมต่อเนื่องเนี่ยคนในชุมชนก็ได้รับผลประโยชน์จากการท่องเที่ยวนะครับแต่สิ่งหนึ่งเราไม่เคยลืมก็คือการท่องเที่ยวก็คือเป็นเครื่องมือในการจัดการทรัพยากรในชุมชนพวกเราครับ
ค่ะ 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 ถือได้ว่าที่นี่นะคะเป็นชุมชนชาวประมงต้นแบบของประเทศค่ะที่มีการดูแลฟื้นฟูและพัฒนาระบบนิเวศให้กลับคืนมาอุดมสมบูรณ์ดังเดิมนะคะและสำหรับวันนี้นะคะคิดดีทำดีก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านกำนันประเสริฐชันจุกรกำนันตำบลลีเล็ดเป็นอย่างสูงเลยนะคะขอกราบขอบพระคุณท่านค่ะ วันนี้สนุกสนานมากเลยแล้วก็ได้รับประโยชน์ความรู้เยอะมากๆเลยจริงๆ
ครับ
การอนุรักษ์ป่าชายเลนถือเป็นสิ่งสำคัญที่ทุกคนต้องตระหนักถึง เพราะป่าชายเลนเป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาติที่มีระบบนิเวศสมบูรณ์ ซึ่งก่อให้เกิดคุณประโยชน์มากมาย และยังเป็นแหล่งสร้างอาชีพที่ทำให้มีรายได้ให้กับคนในชุมชนอีกด้วยค่ะ
ในวันนี้นะคะทางรายการคิดดีทำดีก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณเชนเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่วันนี้ค่ะได้พาเราไปรู้จักกับกำนันนักพัฒนา ก็คือกำนันประเสริฐชันจุกรกำนันตำบลลีเล็ดนะคะ ซึ่งก็เราก็ได้เห็นความร่วมมือร่วมใจของคนในชุมชน และเราก็ได้เห็นความสามัคคีในการร่วมกันอนุรักษ์และพัฒนา ให้ตำบลลีเล็ดค่ะ เป็นตำบลที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยรวมไปถึงระดับโลกด้วยสำหรับวันนี้นะคะ ในรายการคิดดีทำดีก็ได้หมดเวลาลงแล้วค่ะ แต่ว่าคุณเชนยังคงอยู่กับเราเพื่อที่จะพาไปชมสถานที่อื่น
ครับ
ๆ ค่ะ ที่เขามีการร่วมใจกันพัฒนา ที่เขามีการร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ จะเป็นที่ไหนเดี๋ยวเราคงต้องติดตามกันแต่วันนี้ ทางรายการคิดดีทำดีและคุณเชนต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับต้องถือว่าป่าชายเลนนั้นมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งต่อระบบนิเวศวิทยา และเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำนานาชนิดที่มีความสำคัญอย่างยิ่งยวด และยังเป็นแนวป้องกันภัยธรรมชาติได้อีกทางหนึ่งด้วย รายการหวังว่าคงเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้คุณผู้ชมหลายๆท่านตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญของป่าชายเลนครับ สัปดาห์หน้าจะมีเรื่องน่าติดตามอะไรนั้น ติดตามกันในสัปดาห์หน้านะครับ วันนี้คุณทำความดีแล้วหรือยังครับ สวัสดีครับ